มะเขือเทศออกลูกแล้วนะครับนี่ เป็นสายพันธุ์ที่เรียกว่าผมไม่ได้ตั้งใจซื้อมาปลูกนะ แต่ผมเห็นมันเมล็ดมันเกิดเอง และผมต้องการสายพันธุ์ที่เรียกว่าตำส้มตำพอดีนะครับ เพราะว่าสีภรรยาผมอ่ะเขาชอบชอบตำส้มตำนะครับ ชอบกินเป็นพิเศษเลยนะครับ เรียกว่ากินได้ทุกวันก็เลยต้องปลูกนะฮะทีเนี้ย มันเป็นพันธุ์ที่เรียกว่าเกิดเองนะครับ มันก็สามารถที่จะนำมาปลูกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดนะฮะหนึ่งถ้าจะรอเมล็ดตอนนี้ไม่ได้นะครับ นานผมปักชำสวนเลยอ่ะปักชำได้สองแบบแบบที่หนึ่งนะครับ ผมดึกลงไปในน้ำนะครับนี่ ดึกลงไปในน้ำประมาณสัก เจ็ดถึงแปด วันนะครับ ระบบรากก็จะออกนะครับ บางครั้งเนี่ยประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันก็ออก อันนี้ประมาณ เจ็ดแปด วันนะเนี่ย ระบบรากจะออกแบบนี้ แล้วหลายคนนะครับ ดึกลงไปแล้วมันไม่ได้ผลนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะ ต้นพันธุ์ที่คุณปลูกอ่ะมันไม่ได้แข็งแรงของผมเนี่ยหนึ่งปรุงดินดี มันได้กินอาหารดีสองทำไมมันจึงติดง่ายจังเลยเวลาติดผลก็เขียวใบก็เขียว ยีนมันสมบูรณ์มากนะครับ กลายเป็นว่าดึกลงไปในน้ำเนี่ยนะฮะมันก็เรียกว่าระบบรากออกมาได้ดี ถ้าต้นส้มโทรมเป็นโรคนะไปดึกลงไปในน้ำมันก็เน่า อ่ากับอ่าเรียกว่าซื้อตามร้านขายต้นไม้นะครับ ถ้าเรายังไม่มาพักฟื้นเนี่ยหักมาแบ่งเผลอๆเน่านะครับ เพราะว่าเขาเร่งด้วยปุ๋ยเคมีฮอร์โมนต่างๆ ของผมเนี่ย ขี้วัวขี้ควายนะครับ แล้วก็ใช้น้ำหมักปลาทะเลนะครับ น้ำหมักปลาทะเลสูตรใส่สับปะรดนะครับ แล้วก็ผสมจุลินทรีย์ตัวอื่นด้วยเนี่ย มันจะช่วยทำให้ใบเขียวนะครับพ่นเอาก็ได้นะครับ หรือจะผสมน้ำใส่โบหรือน้ำแบบเนี้ยได้ ถ้าประหยัดแนะนำพ่นนะครับหนึ่งฝาต่อน้ำหนึ่งลิตรพ่นผ่านๆเลยนะครับพ่นได้เยอะมากอ่ะแบบที่สองถ้าใครที่ในกรณีที่ต้นพันธุ์ไม่แข็งแรง ผมแนะนำนะครับให้หักมานะฮะ ผมหักมากิ่งเดียวนะครับ ผมปักชำ อันนี้คือกิ่งจาก ลำต้นนะครับ มาถึงตรงนี้ผมเด็ดตรงนี้นะ แล้วมันก็แตกเห็นไหมครับ ยอดใหม่ขึ้นมา ข้างๆนะครับแขนงเขาเนี่ยเป็นยอดใหม่ขึ้นมานะครับ ก็สามารถนะครับได้เหมือนกัน ตอนนี้ระบบรากออกแล้วนะครับ แตกยอดใหม่ขึ้นมาแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะครับ เนี่ยยอดเลย สังเกตอะไรยอดนะครับ เห็นไหม เป็นกิ่งปักชำโดยแท้ เพราะว่าอะไรนะครับ มีอ่ะตากล้องมาดูใกล้ๆเลย เห็นไหมครับเนี่ยมันมีดอก เพราะมันเป็นกิ่งกิ่งปิ่งชำก็คือท่อนเดียวกันนั่นแหละ อันนี้คือด้านบน เห็นไหมครับ มันจะมีลักษณะดอกเกิดขึ้น ตั้งแต่แรกๆนะเด็ดทิ้งก่อนนะครับ ให้เขาสร้างใบสร้างลำต้นก่อน เพราะว่าการปักชำเนี่ยอ่ามันจะไม่เน่าง่ายเหมือนการดึกลงน้ำนะครับ แต่ข้อดีคือยังไงนะครับ การปักลงในน้ำเนี่ยเราจะเห็นระบบรากขึ้นไปแล้วค่อยไปปลูกรอดแน่นอน แต่ถ้าในดินนะครับ เราอย่าไปรดน้ำเยอะนะ มันก็เน่าได้เหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านี้นะผมก็หักมาแบบนี้แหละ ผมทำยังไงใช่ไหมครับ เนี่ยผมเห็นแล้วมันมีแขนงตรงนี้ มันจะแตกออกมา ผมหักนี้ เนี่ย ผมไปปักเลยครับเนี่ยแล้วเวลาใบยาวขนาดนี้อย่าให้มันยาวขนาดนี้มันจะคายน้ำเพราะว่ามันไม่มีระบบรากดูดน้ำมันคายอย่างเดียวมันก็ตายสิครับนี่ไปปักเลยในดินนะครับประมาณนี้แล้วมันจะแตกตรงนี้ขึ้นมาใหม่ไอ้ยอดเนี่ยสบาย ถ้าเห็นอ่า ดอกทิ้งก่อนนะครับเด็ดใบประมาณนี้นะ ส่วนยอดเนี่ยปล่อยเถอะนะครับใบเล็กๆน้อยๆไปปักลงไปปุ๊บ ก็จะได้เหมือนสองต้นที่ผมให้ดูอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับให้คนอื่นไปทำตามแบบง่ายๆปลูกไว้กินเองที่บ้านนะครับไม่ต้องไปซื้อนะครับแล้วก็หัด skill นะครับทดลองวิชาการเกษตรกับช่อง Farming Thailand ได้เลยครับ